ต้นไม้แม่ ต้องขนเข้าบ้านเนาะ อากาศมันอุณหภูมิลดเนาะพี่น้อง มื้ออื่นนี่วันศุกร์เนาะ เขาว่ามันสิติดลบแล้ว พอที่นี่ก็ขนเข้าบ้านแล้ว มันไปขุดมา ดูสิ ไปขุดมาใส่กระถาง ต้องขนเข้าบ้านพี่น้อง ไปเลี้ยงในไฟเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ เห็นปะ ต้นบักพริกเลี้ยงในทราย ต้นบักเขือ มะเขือมันยังหาในเบิดลูกเนาะ ก็ต้องเอาเข้าไปแหละนะ อันนี้ต้นบักพริกเนาะ มันก็กำลังเป็นหน่วยเนาะพี่น้อง <coughs> ซุ่มเป็นหน่วยเป็นดอกอยู่ก็ยังมีอยู่หั่นนะ นะ คนนี้ลุงตุงนั่งอีกแล้วข่อย จักสิเอาหยังแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะละ ว่าอุตส่าห์ดีใจว่ามันสิทัน มันก็บ่ทันดอกมั้งนี่พี่น้อง มันสิแข็งมื้ออื่นนี่ คืนนี้นี่ อันดอกไอ้ ดอกบักแข้งข่อยนั่นก็สิบ่ได้กินคือเก่าหั่นล่ะ เศร้าใจแฮง พุ้นน่ะต้นบักนาวก็งามงามพี่น้องมึงเนี่ย เสียดายคักเนาะ ก็สิได้แต่ถ่าเบิ่งมันอันแข็งแล้วบัด เจ้าสิตายสิยังแล้ว น้องหิมะสูงกระดัวเนาะ มึงเนี่ยละงามคักบ่ ต้นบักนาวข่อยพี่น้องงามคัก เอ้ย บักนาวน้อยอย่างเดียว บักจอด อย่าไปกินลูก บักขี้ดื้อเนี่ย กินอีหยังนอน บักอันนั้นบ่นั่น บักอีลุ่มปุ่มเป้าอีหยังนั่น บักจอด ออกมาลูก ออกมา สิได้ถอนบักถั่วดินได้นี่พี่น้อง ปลูกบักถั่วดินไว้ บัดนี้มันก็สิบ่ทันนั่นล่ะ ก็คือสิได้เก็บขึ้นมานั่นล่ะ เก็บขึ้นมาอันต้มแล้ว มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าสิเอาหยังเข้าไปได้แน่ ก็เอาเข้าซ้ำเข้าได้ล่ะ พื้นที่มันก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาสิดูแลบ่ไหวนี่ เฮาสิขนบ่ไหว บ่แม่นหยังดอก ข่อยเมื่อยขนพี่น้อง ขนขึ้นขนลงหั่นเนาะ บ่ไหวแล้ว ต้นไม้ที่ขน ก็บักฮุ่งนี่มันก็ฮู้อยู่ดอกว่าบ่ได้กิน ปีกายก็ขนเข้าในนี่ละ เอาออกมา พอทีนี้มันก็ตายคือเก่า ว่ามันตายย้อนหยังเด้ ตายย้อนหมา หมากัด แล้วก็แบบว่าเอาออกมาแล้วนี่มันก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน พอทีนี้พอใหญ่แน่ เฮาก็ส่วนเข้าบ้านจั่งซี้ มันก็บ่พอสิใหญ่ย้อนเนาะ หอนสิใหญ่เฮาก็ส่วนเข้าบ้าน มันก็มีอุปสรรคแนวนี้แหละพี่น้อง เบิ่งหมากแข้งบักเขือ บักเขือได้หลายหน่วย เมื่อวานนี่เก็บ เพราะว่ามันหนักเกินไป เฮาต้องเก็บออกเนาะพี่น้อง เก็บไปประมาณ 10 หน่วยเนาะ เมื่อวานนี่เนาะ เก็บไว้กิน นี่ก็สิเอาติดอ่อนตอนอันแตนไว้นี่ มันบ่ทันได้เบิดปานใด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่วย ห้าหน่วยพุ้นน่ะ โอ้ย หลายอยู่เด้ นี่ เห็นบ่ นี่ เอานะ เก็บไปเพราะว่ามันหนักเกินไปเนาะ มันบ่สมดุลกระถางก็เลยต้องเอาออก นี่คือกัน ยังหลายอยู่พี่น้อง ก็เลยต้องเอาเขาเข้าไปเนาะ พุ้นน่ะ ต้นนี้ก็ยังหลาย มาขี้ดื้อตุ๊บปุ๊บ มาพี้แล้ว ตุ๊บปุ๊บแล้ว ตุ๊บปุ๊บ